เตา
เต่ากูริออนตูริออนเต่า แต่สนามโรงเรียนพอกินเขาว ปีนี้บ่ได้กินเขาวเพราะเขาจะเฮ็ดโรงเรียนใหม่หมด
Ja, im Sommer können wir eben auch nicht hier.
อันนี้แดดดี้ก็มา พุดเสินซอย
สวัสดีครับ
ครับกับ Kollege พุ่น
Kollege.
Kollege Kollegin Kollege คอมินิ Kollege ยงนมา zweiundsiebzig ยงนมา
Nein, siebenundzwanzig.
Ah, siebenundzwanzig vergessen. Vor da achtzehn.
Zentimeter.
Zentimeter. ฝรั่งอ่ะ
Du. So, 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 so.
งามโรงเรียนปีนี้ได้เฮ็ดหลายอยู่ ปีปีนี้มีแต่ผู้เฒ่ามาเฮ็ด
Ja,
อันนี้โรงเรียน
Andere Mama.
เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย